นี่ไงอุ้ยรุด โอ้ตัวเล็กก็รุดแล้วอะ อะไรวะ เออชอบการผูกแตก เที่ยวตรงไหนมันวะเนี่ยเบ็ดก็เต็มเต็ม ตัวแรกรุดไปแล้ว ดีแต่ตัวหนักที่
หนักใช้ได้นะ
หนักเลยไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้อุตส่าห์ปล่อยของตั้งนาน หลุดได้ไงวะ แล้วพาไปกินตรงนี้แปลกกว่าละ <laughs> มีแค่ตรงนี้แหละ ตัวป่ะ โอ้โห ลากนี่ว่า
ล้าง
ยังไงเห็นเปล่าอ่ะ
อะไรนะ กระมัง
กำมังเอ้ยเบ็ดเอาอยู่ป่าวะอามีที่ตัก อุ้ยตัวใหญ่จัดเลยอะ
เดี๋ยว
ยกไม่น่าจะหลุดเพราะเป็นตัวเล็ก โอ้โหยกได้ป่ะ
กระมัง
เยอะจัดเลยป่ะ โอ้โห เป็นตัวเล็กไงไม่อยากยก วืบวืบ เป็นไงของจริงมันกินเหยื่อ
กระมัง
เปิดคลิปก่อน <laughs> เปิดคลิปก่อน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสวัสดียามเที่ยงครับวันนี้กันอยู่กันที่หมาย อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แถวแถววัดหนองอะไรนะ หนองกระทุ่มนะครับผมที่มันเป็นบ่อทรายที่มีส่วนน้ำที่เขาเล่นน้ำกันนะครับก็ตรงนี้เป็นช่วงปากท่อนะครับวันนี้พาอาเตี้ยมาด้วยนะครับไปแวะที่บ้านนะครับ เพื่อจะเอามอเตอร์ไซค์ฟ้าไปชาร์จแบตเพราะมันมาไม่ถึง รอไปรอมาไม่ไหวก็เลยเอามอเตอร์ไซค์พี่สาวมาครับก็ชวนอามาด้วยนะครับตกไปไม้แรกโดนเลยครับปลากระมังตัวนี้ไซส์ใช้ได้เลยครับไม่ได้ซูมให้ดูนะเพราะว่าน้ำมันไหลผมซูมยากนะครับ ให้ดูผลงานอย่างเดียวดีกว่านี่ครับตกกันเห็นๆก็ปลากินเหยื่อนะผมเอากุ้งมาด้วยนะเพราะว่าที่นี่เหมาะกับตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับปลากระมังนะครับกินเบ็ดชินุ 0.3 นะครับ นี่ครับเป็นไงไซส์โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ก็ตั้งใจมาตกปลาหมอตะกับนะเอาละได้แล้วละตัวแรกนะครับ โอเคเอา แช่น้ำ แล้วมันก็เป็นเรื่องแปลกที่ปลามันกินอยู่แค่ตรงนี้ด้วยวันก่อนผมตกอยู่ตรงนู้นนะก่อนหน้าที่ผมถ่ายคลิปสั้นไปแล้วปลาไม่กินเห็นน้องก็ตกตรงนี้ได้ผมก็เลยมาตกแค่ครึ่งชั่วโมงได้ไป3ตัวเดี๋ยวดูวันนี้ครับเริ่มตั้งแต่เที่ยงเนี่ยจะได้สักกี่ตัวนะ ใหญ่ไหมนะ ตาใจ
ตกขึ้นไปได้ ที่มันตกขึ้นไปได้
ก็หมดแล้วกลับมันก็เอานมปังตกได้
เนี่ย
มันบอกกินนมปัง
แปลกเว้ย มันเปลี่ยนทิศทางกินนี่
โอ้เป็นแข็งนี่ว่ายกได้เมื่อกี้ก็ยกได้ แต่ดูมันใหญ่กว่ามันหลุดเลยไม่ยก มันกินตรงนี้บอกแล้ว เป็นเรื่องแปลก มันหมดแต่จับตอด ขึ้นขึ้นลงลง อ๋อ
กินเหยื่อ
เมื่อกี้มันอมอยู่ ไปไหนหมดแล้ววะ
แปลก แปลกคู่
มาเรื่อยๆ อ้าว
อ้าวมาตัว
ลืมดูอ่ะ นี่ไงหมอตะกับ
มาแล้วครับ
ยกเลยยกเลย นี่ครับหมอตะกับกินเหยื่อ เอากุ้งมาไม่กิน
อ้าว
โชว์กล้องก่อนนี่ครับหมอตะกับนี่หมอตะกับนะครับไม่ใช่ปลานิลนะครับนี่เป็นไง ว้า กินเหยื่อนะครับ
ไอ้ห่ากุ้งไม่กิน
ไม่กินกุ้งเอาเหยื่อไป เอากุ้งมาไม่กินกุ้ง หูใหญ่มาก
เนี่ยเป็นรุ่นยังก่อน
หมอตะกับ นี่ไงกระมังก็ใหญ่หมอตะกับก็ใหญ่โอ้โหเดี๋ยวไปเอากล้องมาเดี๋ยวผมตั้งเป็นไม้ตายแล้วกันให้สุ่มทุ่นให้ดูนะ นี่ครับเพิ่มตะกั่วสไลด์ลงไปนะเป็นไม้ตายสไลด์แล้วกันนะ ก็ของเดิมมันเป็นอันนี้ผมตั้ง balance ไว้นะ แล้วก็เพิ่มตะกั่วสไลด์ลงไปตรงนี้นะครับลองดูเดี๋ยวลองขอลองก่อนนะ ถ้าทุ่นมันไม่ไหลเราจะได้ตั้งกล้องซูมทุ่นให้ดู นี่ไงโอ้หลุด หลุด
ได้เลย
หลุดว่ะ ใช้ได้ใช้ได้
ได้ไหมครับ
<laughs> ได้ครับเจ้าเลยตรงเนี้ย อ้อยไว้ใช่ไหม นั่นไง ไม่กินแค่ตรงนี้
ได้
น้องมันอ้อยไว้
ว่าไหม คือรู้ว่ามันตกอ่ะ
ได้เยอะไหม
พอได้ครับ อ๋อได้
ว่าปลามันกินอยู่แค่ตรงนี้ไง ปลามันมาจากบ่อทรายแล้วมันมาจากข้างล่างนู่น
น่าจะขึ้นมาจากของ
น่าจะขึ้นมานะ ได้ปลาหมอดกับตัวเบลอเมื่อกี้นี้ แต่รูดไปสองตัวแล้ว วันนั้นเจอมันแดดเปรี้ยงๆไงก็ถ้าว่าน้องทำไมไม่ตกฝั่งนู้นลบๆแค่ได้เทียบนี้ปลากินดี
แล้วอ้อย
อ้อยไหว ปลาเข้าด้วยวันนี้ มันมาแล้วนะ มาแล้วนะมาเขย่าไม้เนี่ย ใส่ตะกั่วหน้าเกินไม่ไปว่ะ ไม่วิ่งเลยเขย่าฟองขึ้นเลยเดี๋ยวตะกั่วไม่ไป เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยอะไรวะ
อะไรล่ะ
โอ้โหตักอีกแล้วตักอีกแล้ว เฮ้ยลอยเลยยกลอยเลยคันลองแข้ง วัก
มันมาหักง่ายๆนะขันเนี่ย
โอ้ไม่ตายได้ใช้ได้ นี่ครับ ลอยอย่างเดียวเรา ชิโนเบอร์ 0.5 นะไม่ใช่ 0.3 ได้อีกแล้วมาตรงที่เดิมมานั่งนี่ กินย้ายทำไมล่ะ เขาอ้อยไว้ตรงนี้อาจจะนี่ทำไม ก็กำลังย่าอย่างนี้เนาะ สวยมาก ครับ จุดตกจุดตก จุดรวมของปลา นี่มันมานี่ มันมาหาแล้วนะ ขึ้นไปเลย นี่นะประมาณนี้นะ ไม้ตายสไลด์ หมดเหยื่อหรือเปล่า หมด เหยื่อ ต้องกุ้งอันหนึ่งแล้วเพื่อความไว ทำเลมันดีมากเลยฟองมาแล้ว ตาย คอยหลายตายนะครับ มันขึ้นไม่ดีก่อน มันอยู่ไหนจอก็มองไม่เห็น เป็นเรื่องเป็นเรื่อง หมอตะกรับ ซัดกุ้งเน้นๆเลย นี่ครับ กุ้งตัวไม่ใหญ่เท่านั้นไง อ้าว
ตัวเล็กเลย
ต้องเดินอีกแล้ว ต้องเดินอีกแล้ว ขอปลดปากมาได้เอามา คืนเบ็ด
เอา พอเสร็จกันไม่ใครยกนะ
คืนเบ็ด
เอาแล้วได้
มีปลาแรดด้วยใช่ไหม ลองดูกุ้งแล้วรอบนี้ ปลาพักเที่ยง เนี่ยกินกุ้งเห็นไหม เดี๋ยวจับ
ไม่รู้ว่า ทอดตกได้ เอาเลย นี่มา ทอดแน่
นี่ไง <laughs> อมเบ็ด พอแล้วมันกิน
เงียบไปเลย
มันอมเบ็ดอยู่ กินแล้วนอนเลย ว่าแล้ว เอาแล้ว เราเริ่มเล็กลงแล้วนะ <laughs> เริ่มเล็กลงแล้วนะเรา ก็กล้องแบตหมดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็ไม่มีปลากินเลยครับก็ ชั่วโมงกว่าๆไม่มีปลากินครับย้ายที่ดีกว่าครับนี่เดี๋ยวเราจะเลาะคลองลงไปยันเมื่อไรคลองใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปเรื่อยๆแล้วกัน คูน้ำนะครับคลองเดียวกันนี่แหละซึ่งติดกับคลองท่าสารบางปลาที่เราเคยมา ปักเบ็ดกับลุงน้อยครับตรงนี้นะครับผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เนี่ยน้ำนิ่งดีนะแต่ปลาไม่กิน นะครับไปต่อดีกว่านะครับน้ำนิ่งมากเลยนาตกหลิวแต่ปลาไม่กินเบ็ดครับเนื่องจากว่ามีตะคัดขวางอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปแล้ว บ้านแล้วนะครับมีผลงานแล้วมีแค่นี้แหละ <laughs> กลับบ้านแล้วเร่ร่อนไม่เจออะไรเลยเดี๋ยวผมไปแวะตกกับป้าต่อนะถ้าป้าอยู่นะครับ โอเคนี่ผมเอาตัวเดียวนะกลับบ้านนี้ให้อา แจ๋ว ผมแวะมาดูป้านะ ป้าตกแต่เช้าผมก็แวะมาดูแล้วแหละ ยังไม่มีผลงานเพิ่มนะครับ <laughs> ป้าเรินได้ปลาสร้อยหนึ่งตัว แต่ป้าบอกว่าปลาใหญ่มันว่ายไปว่ายมานะครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงตั้งค่ากล้องก่อนเลยเตรียมพร้อม
เรื่องหมาเดี๋ยวมงคลต้องได้ตัวใหญ่
ตกต่อเลยเรา อะไร โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
เอานี่นะ
<laughs> นะเหรอ
นะ อ่ะ ไม่เอา
โอ้อร่อยออก นี่ปลาเล็กได้ปลาสร้อยนกเขามานะ โอ้ปลาสร้อยนกเขาเดียวอร่อย
ไม่เอาไปแล้วต้องตัวละ
โอเคก็สรุปว่าปลาไม่กินเบ็ดนะครับผมผ่านไปครึ่งชั่วโมงปลากลับบ้านกันแล้ว <laughs> เรากลับดีกว่านะครับก็วันนี้เอาบรรยากาศนะพาไปเที่ยวหลายที่นะครับกลับมาตรงนี้ของท่าเรือที่เขาที่แล้วได้ปลา2ตัววันนี้มันไม่กินเบ็ดนะครับบอกแล้วเป็นกินบางวันนะครับโอเคชอบกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ป้าเรินได้ปลาหลายตัวนะ <laughs> มาเช้าผมเอาปลาช่อนมาให้โอเคนะครับผมสวัสดีครับ